สวัสดีค่ะ Kapiew ร้อยเอ็ด Lifestyle Channel นะคะ กะแม่บ้านมาส่งข่าวนะคะ หลังจากบอกไปแล้วว่าโซฟีมีอาการแล้วก็ ตรวจโควิดอยู่บ้านก็ขึ้นสองขีดก็เลยค้นกันไปตรวจหาสี่คนนะสิไปหางได้สี่คนนะคะ ตอนวันจันทร์ยามมื้อแลง แม่บ้านก็ได้ยกเลิก ก็ได้ยกเลิกงาน เพราะว่าก็บ่แน่ใจว่าติดบ่ติดเพราะว่างานที่แม่บ้านเฮ็ดมันเฮ็ดอยู่โรงพยาบาลนอกกับคนป่วยแม่นบ่ล่ะ เพราะว่าลูกก็ เอ่อ ว่าติดโควิด แต่ว่าเพื่อความแน่ใจก็พากันไปตรวจ พี ซี อาร์ test ผลก็ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะก็เป็นอันว่าโซฟีก็ติดแท้แน่นอนนะคะ พ่อบ้านกับแมทธิวบ่ติด แม่บ้านติดค่ะแม่บ้านติดรอบสองนะคะ แม่บ้านติดโควิดกับลูก ก็บ่รู้หรือลูกติดจากแม่บ้านแม่บ้านก็บ่รู้คือกันนะคะ อันนี้มันก็บอกบ่ถูกแต่ว่า อาการอันนี้มันก็มื้อที่สามแล้วนะคะ กับจันทร์อังคารพุธมื้อวันพุธนะคะกับ อาการเป็นจั่งใด ที่โซฟีมาวางจันทร์ยามมื้อแลงโซฟีจ่มมาจ่มว่าเจ็บคิงแฮงแบบว่า ปวดตามขาตามมือตามคอมันว่ามันปวดเบิดมื้อ เช็กอุณหภูมิเบิ่งก็ขึ้นสามสิบแปดแม่นบ่ล่ะก็ให้กินยาพารา แม่บ้านก็มีอาการ เจ็บนำโตอยู่แต่ว่าแม่บ้านเจ็บแต่หลายมื้อแล้ว แม่บ้านก็คิดว่าแต่เจ้าของไปเฮ็ดงาน เอ่อ personal care ไปดึงดึงผ้าปูจั่งซั้นจั่งซี้จั่งซี้นะ sliding sheet ดึงผู้ป่วยขึ้นเทิงเตียงแม่บ้านก็ว่าแม่นแม่บ้านนี่แต่ว่าแม่บ้านปวดต้นแขนนี่แต่ใดแต่ว่ามันปวดไปเบิดจั่งซี้นะ ก็ปวดมาหลายมื้อแล้ว แต่ก็บ่คิดว่าเจ้าของอันนี้ แต่ว่าก็บ่แปลกใจดอกคันว่าเจ้าของสิติด เพราะว่าเรากอดเราหอมเราดมกันจั่งซี้นะกับลูกสาวนะ มันก็คลอเคลียกันเนาะมันก็ติดเป็นธรรมดาล่ะ กับพ่อบ้านก็บ่ได้ไปดมไปกอดกันปานนั้นดอก <laughs> มันเบิดยามแล้ว เอ้ยแม่บ้านก็เลยอู้ตายฉันก็นึกว่าฉันติดรอบแรกมาแล้วก็ว่าร่างกายฉันจะมีภูมิคุ้มกันสิบ่ติดง่ายๆอีกก็ยังติดอีกคือเก่า แม่บ้านก็มีไข้อ่อนๆนะคะ หลังจากนั้นแม่บ้านก็กินยาพาราโซฟีก็กินยาพาราตอนนี้ไข้ก็ลดลงแล้วนะคะเหลือก็เหลือ สามสิบเจ็ด สามสิบหกจุดเจ็ดจุดแปดแปงสินะ สามสิบเอ็ดจุด สามสิบเจ็ดจุดหนึ่งจุดสองจุดสามจังซี้นะก็บ่ถึงสามสิบแปดก็โอเคนะคะ มีอาการเป็นจั่งใดเมื่อคืนนี้แม่บ้าน แม่บ้านเจ็บ เจ็บนำโตหลายนอนนอนหันข้างบ่ได้มันคือจั่งมันทับโตคือโตเราอ้วนเราหนักมันทับเลยต้องนอนหงาย ได้ลุกขึ้นมากินยาพาราค่อยไปนอนต่อได้นะคะเพราะมันเจ็บคิง ตื่นเช้ามาก็ปวดหัว ก็กินยาพารานะคะเช้ากินเที่ยงกินแลงก็สิกินว่าซั่นเนาะเพราะว่า มันเป็นคือจั่งบ่ซื่นแต่ว่าก็บ่ได้เป็นหนักอิหยังก็ ก็ถือว่าเรามีวัคซีนสองเข็มก็ช่วยได้อยู่นะคะ แต่ว่ามันก็ยังติดคือเก่า พ่อบ้านก็ พ่อบ้านก็คือว่าเขาอนุญาตให้ work from home ได้ที่จริงทางรถทางหม่องเฮ็ดงานพ่อบ้านเขาก็บ่ให้ไปเฮ็ดงานแล้วเขาให้พ่อบ้าน work from home แต่ว่ามันออกกฎใหม่อยู่นี่นะคันว่าโควิด contact ก็บ่จำเป็นต้องมากักตัวสิบมื้อคือจั่งคือแต่กี้จั่งซี้นะคือว่าคล้ายๆว่าพ่อบ้านก็เป็นคนออกไปซื้อกับข้าวกับน้ำได้จั่งซี้นะ เป็นคนออกไปข้างนอกได้แมทธิวก็เป็นคนแมทธิวก็ไปโรงเรียนได้คือเก่าจั่งซี้นะเพราะว่า มันมันมันบ่มันเขาเปลี่ยนกฎหมายใหม่จั่งซี้นะเขาก็ถือว่าแม่บ้านก็ได้แจ็บสองเข็มแล้ว แต่ว่าเป็นโควิดก็ต้องอยู่บ้านพ่อบ้านถือว่าได้แจ็บสองเข็มแล้ว เป็นโควิด contact เช็คตอนตอนระหว่างรอผลตรวจนี่เราก็บ่ไปเฮ็ดงานล่ะ แต่เมื่อมันเคลียร์แล้วก็ไปได้จั่งซี้นะ แม่บ้านก็ต้องกักตัวกับโซฟีอยู่ในบ้านนี่จนฮอดวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ วันที่ยี่สิบเอ็ดเบิ่งก่อน วันพฤหัสหน้านะคะก็เริ่มกักตัวมาตั้งแต่วันจันทร์เพราะว่าเริ่มมีอาการวางวันจันทร์ วันที่ยี่สิบเอ็ดก็เป็นมื้อสุดท้าย เอออีกแล้วนะคะ มันก็เสียเวลาเนาะ เสียเวลาในการทำการทำงาน ลูกก็เสียเวลาการเรียน แต่ว่าก็ ดีจังหนึ่งคำว่าดีหมายถึงว่า ที่ลูกสาวเป็นล่ะบ่ได้เป็นอาการหนักนะ ที่แรกแม่บ้านก็กังวลคือกัน เพราะว่ากังวลย้านเพราะว่าลูกบ่มีวัคซีนเด็กน้อยทันได้รับนะคะ แต่ว่าเขาก็มีโครงการสิให้เด็กน้อยได้ฉีด แต่ว่าแมทธิวกับโซฟีทันได้ได้ฉีดแม่บ้านก็ โอ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อยในชีวิตเจ้าของ สามเดือนที่แล้วแม่บ้านก็ติดโควิดมานี่แม่บ้านก็ติดโควิดอีก แต่ว่าอาการหนึ่งที่บอกได้คือว่าเจ็บคิงมากแม่บ้านเจ็บคิงปวดหัว อ่า แรกๆเจ็บเจ็บคอจักหน่อย แต่ว่าแม่บ้านกินยาลัดกินยาลัดบ่เซามันเลยบ่หนีถามว่าไอบ่แม่บ้านบ่ไอนะคะ แต่ว่า ก็มีน้ำมูกจักหน่อย แต่ว่าก็บ่ได้มีมากจั่งซี้นะ โซฟีก็ซื่นขึ้นหลายก็กินข้าวได้เพราะว่า มื้อแรกๆจันทร์อังคารก็เป็นแบบบ่อยากกินคือว่าปากมันอันนี้เนาะก็บ่อยากเป็นมื้อมื้อมามื้อ เช้าแม่บ้าน ต้มข้าวต้มก็กินข้าวต้มกับแม่บ้านมื้อมื้อคืนนี้แม่บ้านเฮ็ดทอดไข่ <laughs> ทอดไข่กับหุงข้าวก็กินหลายเติบอยู่ มื้อนี้ก็กินอาหารอยู่หลายเติบก็ซื่นอยู่กับแม่บ้านก็ว่า เราต้องกินข้าวกินน้ำต้องรักษาเจ้าของเพราะว่า เขาก็มีเบอร์มีนั่นมีนี่ให้เราติดต่ออยู่ล่ะคันเกิดเราเป็นมักหนักเป็นหลาย แต่ว่าเขาก็สิมีแอปพอรู้เขาพอเขารู้ว่าเราเป็น เขาก็สิส่ง message มาให้เราไป track and trace บ่ track track and trace บ่ <laughs> สิว่าจั่งใดล่ะ บอกบ่ได้ อ่า เขาไปเขาไปในแอปไปลงทะเบียนไปบอกว่าเฮาเป็นนั่นล่ะ เขาก็สิ track เฮานะ track เฮาว่าเฮาอยู่บ้านบ่ไปว่าเขาก็สิ track จากมือถือเฮานี่ล่ะว่าเฮาอยู่บ้านบ่เขาก็สิแบบว่าเธอต้องอยู่บ้านห้ามออกไปไสรักษาจั่งซั้นจั่งซี้แล้วก็ คันอยากได้ support อิหยังก็มีเบอร์มีหยังแบบว่าต้องการความช่วยเหลืออิหยังเขาก็มีเบอร์เบอร์ให้โทรหาอยู่ดอกแต่ว่าบ้านก็โอเคอยู่ เฮ้ยเมื่อย เจ็บปวดต้นปวดกระงอนนะคะ <laughs> ต้นข้อปวดต้นข้ออยู่นี่ปวดต้นข้อ วางเที่ยงก็กินยาเพราะว่ามันสิเป็นหนักหัวเป็นหนักหัวลางเทื่อกินยาแล้วก็ค่อยนอนจักคราวก็ก็ซื่น ก็ touch wood นะคะก็ถือว่าดีขึ้นดีขึ้นถามว่าจังเจ็บคิงบ่ก็ยังเจ็บอยู่ ปวด คือครั่นเนื้อครั่นตัวแต่ว่ามันคันคันหนักจักหน่อยแบบรู้สึกว่าเราเมื่อยแรงจั่งซี้นะ กับคำว่าบ่ได้ว่าเมื่อยแรงแต่ว่ามันปวด บ่รู้สึกสบายในตัวจั่งซี้ล่ะแต่ว่าก็ เฮ็ดงานบ้านได้อยู่ซักผ้าซักแพรเอาผ้าไปตากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ได้นิดนิดหน่อยหน่อยอยู่เพราะว่าเฮ็ดแล้วเฮ็ดเมื่อยแล้วก็ฟ้าวมานอนมาพักผ่อนจั่งซี้นะแบบ คันมันเป็นหนักก็ถิ้มไว้ซะก่อนก็มานอนเล่นจักคราวก่อนไข้ก็เฮ็ดต่อจั่งซี้นะก็บ่ได้มีไข้มีหยังก็เบิ่งจากอาการเจ้าของอยู่นะคะ ก็พ่อบ้านก็สองเทื่อก็รอดมาสองเทื่อแล้วเลาแฮ่งเลาแฮ่งเราเป็นหวัดเป็นไอเราก็เซาไปตรวจเบิ่งเลาก็บ่ติด แม่บ้านโทรคุยกับหมู่พอดีบัดนี้หมู่เขาก็เลยว่าบ่แม่น บ่แม่นเธอมีโรคประจำตัวเลยติดง่ายว่าซั้นเออว่ะ แม่บ้านก็เลยว่าเออ มันอาจสิแม่นอีกหนึ่งก็ได้มั้งแต่ว่าพ่อบ้านเลาก็กินยาคือกันเดะเลาก็เป็นโรคความดันสูง อ่าแต่ว่าแม่บ้านเป็นความดันต่ำแล้วก็เป็นโรควิงเวียนอิหยังนี่น้ำในหูไม่เท่ากันนี่ล่ะก็ต้องกินยาบ่เซาแต่ว่า ก็แม่บ้านก็บ่รู้นะก็ว่าแต่เจ้าของอันนี้อยู่แต่ว่าก็โอเคนะคะรักษาตามอาการไปก็ขอบคุณหลายๆนะคะเป็นกำลังใจให้ลูกสาวก็โอเคอยู่นะคะซื่นสดชื่นสดชื่นอยู่สดชื่นอยู่เฮาก็เบิ่งซอมเบิ่งลูกอยู่ก็ ให้วัด <coughs> อุณหภูมิบ่เซาซะล่ะ มี มีแนววัดนะคะแม่บ้านมีแนววัดอยู่อยู่ อยู่บ้านนะคะซื้อตั้งแต่ลูกน้อยๆพู้นล่ะ อันเทเทอร์โมเอ่อเทอร์โมมิเตอร์ล่ะเขาเอิ้นหยังก็ tympanic เนาะเขาเอิ้นเนาะแต่ยามไปเฮ็ดงานก็เอิ้น tympanic อ่าซื้อแต่ตั้งแต่ลูกตั้งแต่ลูกเกิดพู้นล่ะตั้งหลายปีล่ะ วัดอุณหภูมิ พ่อบ้านเลาออกไปเลาก็ไปซื้อยาฆ่าโปมาให้แล้วก็ยาพาราเพิ่มนะคะก็โอเคอยู่ ไปซื้อกับข้าวพ่อบ้านก็ไปเป็นคนซื้อกับข้าว <laughs> ก็ขอบคุณหลายๆนะคะ มาเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันแม่บ้านก็พยายามรักษาสุขภาพนะคะกับ คือว่าเนาะ ก็สู้ๆสุผู้สุคนนะคะก็อ้าวหยุดอีกแล้วบ่ได้เฮ็ดงานบ่มีตังค์อีกแล้วเรา <laughs> ชีวิตดีแต่เด็ก กินกับสามีนี่แหละคันแม่นซ่าเจ้าของนี่อยู่แล้วจ่อยเลย ติดจะโควิดอยู่นี่เอาจังใดก็ขอมีความสุขหลายๆนะคะ สวัสดีค่ะแม่บ้านก็สิมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะก็ใช้ชีวิตอยู่บ้านนี่ล่ะบ่ได้ไปไสล่ะ ใครอยู่อากาศดีจักหน่อยอยู่ฝนบ่ตกมันก็เลยบ่นี่แต่ว่ากับ มันปวดนะคะมันปวดตามตัวเดี๋ยวจะไปกินยาจักหน่อยแล้วก็สิพักผ่อนขอบคุณหลายๆนะคะสวัสดีค่ะ